นักเก็ตไก่ที่เด็กๆชอบกิน คนนี้ชอบกิน กิน พี่ป้องมากิน เอ้ยเว้ย งูจะมากินอะไร กินครับ พี่ป้องมากินเลยลูก อร่อยไหม เอาน้ำ พี่ป้องลุกขึ้นมากินเลย อย่านอนกินนะ เดี๋ยวเป็นงูนะ ถ้าใครนอนกินเป็นงู เออ นั่นแหละเป็นงู พี่น้องกินนักเก็ตไก่ที่เขาชอบ ชอบมาก
ไก่ป๊อปเหรอ
อร่อยไหม
ไม่ไก่ป๊อปเหรอคุณยาย
มีไก่ป๊อปด้วย มีนักเก็ตไก่ด้วยนี่ อาหารกลางวันของเด็กๆ พี่ปกป้องหันหน้ามาสิ หันหน้ามาดูเพื่อนๆสิ เผื่อเพื่อนๆเข้ามาดูพี่ปกป้องอ่ะ พี่ปกป้องก็กินอร่อยไหม ดู เออ ว้ายงู ว้ายงู งู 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 งู
แล้วทำไมแกไม่พูดให้จบอ่ะ
พี่ปกป้อง พี่ปกป้อง กินให้อิ่มนะครับ อิ่มไหม พอไหม อิ่มไหมแค่นั้นน่ะ อิ่มไหม อิ่มไหม อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย พี่ป้อง พี่ป้องอร่อยไหม พี่ปกป้อง ปกป้องอร่อยไหม เงยหน้าขึ้นชิ โอ้ย ก้มหน้าก้มตาดูโทรศัพท์
แปด เก้า ของหนูมีเก้า
ตั้งใจกิน อร่อย <laughs> ดูหน้า ทำหน้าทำตาดิ ดูทำหน้าทำตา
เพื่อน
เพื่อนๆ เอาบอกเพื่อนๆ ที่อร่อยมาก พูดไป
อย่าลืมมากินกันนะ ไปกินที่บ้านเขาเลย บ๊ายบาย
<laughs> อะไรบ๊ายบาย
ปิดกล่อง
นั่งดีๆสิคะ เดี๋ยวเพื่อนๆเห็น
ปิดกล่อง
ตุ๊กตา อย่าเล่นสิลูก ตั้งใจกินให้เพื่อนๆดู เพื่อนๆ ชวนเพื่อนๆมากินด้วยสิ
มากินกันนะ ที่บ้านคุณ yaiban ชาแนล เลย
โอ้โห เก่งจังเลย <laughs> เก่งมาก เก่งมาก นั่งดีๆสิคะ เดี๋ยวเขาจะเห็นกรุงเทพนะคะ พี่ป้องก็นั่งดีๆ เดี๋ยวเขาจะเห็นบางกอกนะคะ เอาท่าอร่อย ท่าอร่อยสิ อร่อย
อร่อย เยี่ยม
นี่กินนี่ไหมลูก กินนี่ กินสีนี่ก็ได้ นี่ นี่ เออ สนะก็แกะออก เออ กินสีนี่ กินสี เออ กินนั่น
จบนะ
โอ้โห
บ๊ายบาย อย่าลืมไปกินกันนะ พรุ่งนี้จับได้แล้ว
อ่ะ พี่ป้อง พี่ป้องกิน
กดจะมา
อ๋อ